สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เหมือนเดิมค่ะ เจอกันกับพี่น้องพาเฮง สำหรับคลิปนี้ก็แนวทางหุ้นนะคะ หุ้นไทย นิเคอิจีน ฮั่งเส็งไต้หวัน แล้วก็เกาหลี รอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายนะคะ รวมหุ้นนะ งวดประจำวันที่ 5 สิงหาคม ส่วนเมื่อวานนี้วันที่ 4 สิงหาคมนะคะ เมื่อวานวันที่ 4 พี่น้องให้เด่น 0 กับเด่น 5 นะคะ 0 กับ 5 เมื่อวานนี้รวมแล้ว ไทย นิเคอิจีน ฮั่งเส็งไต้หวัน แล้วก็เกาหลี รวมแล้วเข้า 9 เด้งนะคะ ไทยจะเข้ารอบ เช้า แล้วก็รอบเปิดบ่ายแล้วก็ปิดเย็นนะคะ ส่วนนิเคอิเข้าทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยรอบบ่ายนี่เด้งบนล่างด้วยนะคะ สมาชิกคงทราบผลดีเนาะ สามารถเช็คผลได้นะคะ ส่วนจีนนี่เข้ารอบเช้านะ ห้างนี่เข้ารอบบ่าย แล้วก็มาเข้าเกาหลีนะคะ เมื่อวานนี้รวมแล้วก็9เด้ง สำหรับเมื่อวานก็ ถือว่าไม่แย่มากเนาะ9เด้งนะคะ ส่วนหุ้นไทยพี่น้องก็ไม่แน่ใจเนาะว่าใครเล่นหุ้นไทยด้วยไหมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปนิเคอิจีน ฮั่งเส็งไต้หวันเกาหลี เนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะของวันที่ 5 สิงหาคม สำหรับวันที่ 5 นะคะ พี่น้องให้ เด่น รูด 2 แล้วก็ 4 นะคะ จับคู่ก็จะมี 21 23 26 27 นะคะ แล้วก็ 41 42 43 แล้วก็ 45 นะคะ สำหรับ หุ้นวัน ที่ 5 สิงหาคมนะคะอันนี้เนาะเลื่อนสีมาหน่อยนะคะ ก็หวังว่าจะเป๊ะจะปังเนาะ2 วัน วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธเมื่อวานนี้วันพุธเนาะ วันอังคารก็ปังนะคะ วันจันทร์ก็ ปังอยู่นะสำหรับจันทร์อังคาร ส่วนวันพุธเมื่อวานนี้ก็9เด้งนะคะ สำหรับวัน พฤหัสนี้ก็หวังว่าจะเป๊ะจะปังนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆ ส่วนแนวทางนะคะ สมาชิกท่านไหนที่ชอบก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ดูเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินก็ได้นะคะ ถ้าไม่ตามเนาะ ส่วนถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แนวทางทุกๆ แนวทางก่อนนำไปใช้ก็ พิจารณาดูก่อนได้นะคะ แล้วก็ก่อนจากกันอย่าลืมนะคะ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จน สุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ